สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Roblox นั่นเองวู้ ครั้งนี้เนี่ยฉันได้รับมรดกจากคุณย่ามา ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยฉันเคยเปิดเกาะสวัสดหาดสวรรค์ลอยฟ้ามานายจำได้หรือเปล่า นายรู้ไหมว่าย่าของฉันเนี่ยโทรมาบอกว่าเราสามารถขายเกาะนั้นได้เป็นพันพันล้านเลยนะ ฮะพันพันล้าน ครั้งนี้เนี่ยฉันก็เลยคิดว่าจะเอาเงินมาสร้างรีสอร์ทสุดหรูที่นี่ยังไงล่ะ เอาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวไปเลย เอาล่ะถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วแล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ว่ารีสอร์ทของพี่แป้งเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวมาพักเยอะหรือเปล่า แล้วมันจะสุดอลังการขนาดไหน ก่อนอื่นเราก็ต้องสร้าง front ซะก่อนเพื่อนักท่องเที่ยวบินมาเนี่ยจะได้ติดต่อตรงนี้ได้จะรึบ เย้สวัสดีครับ ผมเป็นเจ้าหน้าที่ front จะช่วยทำการเอาสัมภาระของทุกท่านเข้าไปยังรีสอร์ทของพวกเรานะครับ คุณลุงคนนี้เนี่ยทำงานจนแก่เลยนะ ต่อไปเราก็จะสร้างโต๊ะของคุณพี่อีกคนหนึ่งเป็นที่สำหรับรับกระเป๋าของแขก VIP โอ้โห สัมภาระใบใหญ่ขนาดนี้ต้องเป็นของคุณผู้หญิงแน่เลยค่ะ เดี๋ยวเดียนเนี่ยจะทำการเอาไปให้ที่ห้องนอนโดยด่วนเลยนะคะ ฉันว่าฉันจะสร้างเจ้านี่เลยดีกว่า กำแพง เพื่อป้องกันไม่ให้โจรมาขโมยไงล่ะ ถ้าเกิดกระเป๋าของลูกค้าหายไปเนี่ย ฉันคงรับผิดชอบไม่ไหวแน่ เสร็จแล้วเราก็จะปลูพรมด้วย เป็นพรมสีแดง เหมือนกับฮอลลีวูดเลย ค่าห้องที่นี่เนี่ยไม่แพงหรอกนะสล็อต ฉันคิดว่าจะตั้งไว้คืนละประมาณ 4,500 บาทนะ ราคากำลังดีเลยนะเนี่ย อ๋อเข้าใจแล้ว ฉันพอดีมาอยู่ที่รีสอร์ทเพิ่งเปิดใหม่นะตอนนี้ยังไม่มีห้องนอนเลย แต่ฉันจองห้อง VIP เรียบร้อยแล้ว ยังไงธุรกิจพันล้านของเราเนี่ยมาคุยที่นี่ได้เลย บรรยากาศแจ่มแมวมากเพื่อน ตาถึงตาถึง
ตาถึงตาถึง
เรามาสร้างชั้น2ของการบริการลูกค้ากันก่อนดีกว่า ก็จะเป็นพื้นที่เร้าสำหรับลูกค้า ให้ลูกค้าเนี่ยมาพักผ่อนหย่อนใจ โดยเราจะต้องสร้างของหรูหราไว้ให้ทุกคนสบายตา อย่างเช่นเจ้านี่ไง น้ำตกสุดแสนจะเวอร์วัง เท่านี้ชั้นบนเนี่ยแขกก็จะสามารถมาเดินดูวิวต่างๆได้ด้วยครับ นั่นไงนั่นไง พูดไม่ทันขาดคำ พี่ผู้หญิงเนี่ยก็มาถ่ายรูปเซลฟี่ตรงนั้นเราด้วย โอ้โห มุมน้ำตกนี่ยังแล่มเลย ไม่ได้อาบน้ำมาหลายวัน ไปอาบตรงนั้นดีกว่า ในเมื่อตกแต่งด้านบนเสร็จเรียบร้อย ก็ปิดไปเลยค่ะสำหรับหลังคา และก็ต่อเติมไฟ และแล้ว information ของเราก็เรียบร้อย เชิญครับเชิญครับคุณลูกค้า ต่อคิวเรียงหน้ากันมาได้เลย เดี๋ยวเราไปสร้างกันต่อดีกว่านะ ตอนนี้เนี่ยมีลูกค้ามารอคิวเพียบแล้วด้วย นี่มันเสาส่งสัญญาณที่เอาไว้หนี Siren Head หรือเปล่า น่าจะใช่มั้งเนี่ย Mayday Mayday ตอนนี้ Siren Head ที่บุกรีสอร์ทของพวกเราแล้ว ฉันไม่แน่ใจเลยว่าเราจะสามารถหนีจากที่นี่ได้หรือเปล่า โย โหยโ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 ย ฮิวโอ้ นี่มันไม่มีความปลอดภัยเลยนะเนี่ยรีสอร์ทนายอะ oh my god ที่สำหรับเก็บพวกของดิบนี่นา มีปลาที่รูปร่างแปลกๆ ไม่ว่าจะเป็นปลาทอง ปลาทะเล หรือแม้กระทั่งปลานกแก้ว ถูกแช่แข็งไว้ในห้องฟรีซแบบนี้เลยเหรอเนี่ย นี่มีระบบทำความเย็นแบบพิเศษ นี่ก็จะเป็น station นะคะสำหรับการคัดเลือกปลา ปลาตัวใหญ่เนี่ยก็จะได้ราคาที่แพงกว่า เพิ่มอีก 2,000 สิ ปลาตัวสีแดงนี่ราคาเท่ากับปลาแซลมอนเลย นี่คือปลากระพงแดง เราจะทำการคัดเลือกตัวที่ตาใส แล้วก็เหงือกแดงเป็นพิเศษ อันนี้จะเป็นปลาสีส้มครับ ปลาสีส้มนี่จะออกรสเปรี้ยว ทางญี่ปุ่นนี่ก็จะมีชนิดเป็นยูสุหรือว่าส้มเช้ง นั่นมันคนละส้มแล้วเฟลย และตรงนี้เนี่ยเราจะตกแต่งของอย่างเช่น พวกลังไม้ แล้วก็เป็นถุงขยะถุงพลาสติกต่างๆ เอาไว้สำหรับเวลาเราถอดเกล็ดปลานะคะ จะได้ไม่ต้องทิ้งที่อื่น ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการแพ็คปลานะคะ ใส่ในกล่องพัสดุก่อนที่จะนำไปจำหน่ายหรือว่าเอาออกไปต่างประเทศนะคะ ต่อสะพานออกไปได้ด้วยจ้าทุกคน ดูสิ มีสะพานเป็นแบบท่าเรือด้วยนะคะ แล้วก็สามารถสร้าง fishing boat ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง ต้องทำยังไงเราถึงจะขับเรือได้อะฝั่งนี้เหรอ แปลกใจจริงๆปลาไม่ยอมกินเหยื่อ พอเราติดป้ายตรงป้ายปลาตรงนั้นนะคะ รู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยดูเป็นแบบคล้ายๆกับสะพานปลาเลยเนาะ ตรงนี้น่าจะเป็นบ้านพักของชาวประมงหรือเปล่านะคะ แป้งไม่แน่ใจ เดี๋ยวลองสร้างดูก่อน โอ้ มีคันเบ็ดด้วย แล้วก็มีแหนะคะ มีเรือไม้ กล่องเก็บปลา ถ้ามีเวลาว่าง ฉันจะชวนนายไปตกปลานะสรอต ดีเหมือนกัน ฉันอยากกินซาชิมิปลานะ ถ้าเราจะสร้างคฤหาสน์เนี่ย อย่างแรกเลยเราต้องมี pool area ขุดลงไปเลยจ้า เสร็จแล้วก็เติมน้ำเล็กน้อย เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย น้ำที่นี่เนี่ยไม่ได้ลึกมากนะ เพราะว่าเด็กๆจะได้เล่นได้ด้วย เราจะใส่ต้นไม้ที่แบบว่าสูงสง่าไว้ตรงนี้ เป็นต้นมะพร้าวเหมือนกันหมดเลย พระเจ้า ติดไฟตรงสระว่ายน้ำนะคะ อันนี้จะเป็นไฟแบบงานปาร์ตี้หน่อยๆ และที่เหลือเนี่ยก็จะติดเป็นนี่เลย ที่สำหรับอาบแดดของคุณผู้หญิงหัวฟู มะพร้าวที่นี่อร่อยมากเลยนะ ฉันชอบ นี่นะ นี่นะ โอ้โหเบาเบาเบาลงหน่อย โอ้ยหลังจะเขียวหมดแล้ว นี่สินะที่เขาเรียกว่า หมอนวด hardcore
หมอนวด hardcore
ตรงนี้ก็จะมีเตียงต่อไปนะคะโอ้โหผู้ชายก็มานวดด้วยเหมือนกันนะเนี่ย เอาครีมแบบไหนดีคะคุณผู้ชาย ขอครีมกลิ่นลาเวนเดอร์นะ ได้ค่ะ นี่จะเป็นถ้วยสำหรับให้ทิปพนักงาน เวลาเขามาดูแลลูกค้าเสร็จแล้วเนี่ย พนักงานเนี่ยไม่สามารถรับเงินแขกได้ แล้วก็จะเป็นทิปรวมนั่นเอง อ้าวว่าไงสายเติร์ดอะเติร์ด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 ไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกตูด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 บริการฝากหมายเลขโทรกลับเอาส่งเสียงกรี๊ดหน่อย นี่มีเรามันอยู่คนเดียวปะเนี่ย ไม่มีแบบแขกมาใช้บริการเลย มีโซนดีเจฟลอร์เต้นชั้นหนึ่งแล้วเนี่ย ชั้นสองของเราก็ติดตั้งเป็นโซนสำหรับการกินอาหารนะคะ ร้านอาหารแบบพิเศษนี่มีลูกค้ามาจับจองที่กันใหญ่เลย รู้สึกว่าชั้นสองตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นโซนที่เราอาจจะสร้างแบบพวกร้านอาหารได้หรือเปล่า เฮ้ย นี่มัน theater room ห้องสำหรับดูหนัง 25,000 จัดไปโอ้โหเป็นพรมแดงเหมือนกับโรงหนังเลยค่ะ แถมตรงนี้เนี่ยยังมีแบบเป็นชั้น stage ขึ้นมานะคะ และหนังเรื่องต่อไป War of the Block สงครามโรบอกพิทักษ์จักรวาล ว้าว เรื่องนี้เนี่ย พระเอกตายตอนจบนี่นา เฮ้ย อย่า spoil ดิ ใจเย็นๆนะครับลูกค้า อย่าทะเลาะกัน จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ใช่พระเอกตายนะครับ นางเอกตายต่างหาก ห้องนี้เนี่ย ฉันจ้างเชฟชื่อดังที่ทำเบอร์เกอร์อร่อยที่สุดในโลกมาเลยนะ เราต้องบี้ขยี้เนื้อลงไป ทำให้เนื้อเนี่ยมันสุกได้ที่ ยิ่งเกรียมยิ่งดี แล้วก็ใส่ชีสเยอะๆ ใส่นี่ด้วยดีกว่า โซดา เสิร์ฟคู่กับโซดาน่าจะอร่อย ฝั่งนี้เนี่ยจะมีเป็น breakfast station โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูเชฟกำลังทำสิ ไข่ดาวแบบสุกหรือไม่สุกครับคุณลูกค้า เอาแบบสุกๆดิบๆ แล้วก็ดิบๆสุกๆนะครับ ทำเองมาเลยไป โอ้โห ทุกคนดูเงินของแป้งดิ ตอนนี้เนี่ยมีอยู่2 ล้านกว่าบาทแล้วนะคะ ดูเงินเด้งขึ้นมา มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการจำนวนมากมากๆเลย ฝั่งนี้เนี่ยแป้งได้สร้างห้องสำหรับบริการลูกค้าแล้วนะคะ จะมีทั้งห้องสูทแล้วก็จะมีทั้งห้อง VIP ด้วยนะ อันนี้เนี่ยจะเป็นแนวแบบว่าห้องที่ตกแต่งแบบธรรมดานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ติดกับสระว่ายน้ำเลย ส่วนห้องสูทอันใหญ่นะคะ น่าจะอยู่ประมาณตรงนี้นะ ก็จะตกแต่งไปด้วยนี่เลยนะคะ เป็นห้องรับแขกไปด้วยในตัว แล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะเป็นเตียงขนาดใหญ่นะ คล้ายๆกับรีสอร์ทของเรา ส่วนใครที่อยากจะได้ธีมแบบมีโจรสลัดหน่อย เป็นสมอเรืออะไรประมาณนี้ก็สามารถจองห้องนี้ได้เลยจ้า ไม่แพงเลย ราคาเพียงแค่ 2,000 บาทต่อคืนเท่านั้น ก็เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าสำหรับวันนี้แป้งเนี่ยชอบมากๆเลยนะคะสำหรับการสร้างรีสอร์ทสุดหรูและแถมห้องแต่ละห้องเนี่ยยังดูมีกิมมิคแตกต่างกันด้วยนะคะถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่แป้งด้วยที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้นะคะพี่แป้งต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย มันยังคงตามจุ๊บแจงอย่างไม่ลดละช่วยผมหน่อยครับเพื่อนผมกำลังโดนทำร้ายเอาถ่านมาสิเดี๋ยวฉันจัดการเองเฮ้ยคุณตำรวจถืออะไรไม่รู้เป็นกระบอกกระบอกเลย
อ๋อ
กำลังเดินทางไปหาจุ๊บแจง
ที่วัดไข้ที่วัดไข้
คุณไม่เป็นโควิด
ไปแล้วโดนแล้ว
เฮ้ย
อ้าวคุณตำรวจ